สำหรับข่าวคราวของท่านหญิงศรีรัตน์ที่ผ่านมา ก็คงจะพอได้ยินผ่านหูผ่านตาตามสื่อสำนักพิมพ์ต่างประเทศว่า เธอนั้นได้บวชชีอยู่ในบ้านของเธอที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งสำหรับข่าวนี้ก็พอจะได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้ว และมาในวันนี้ข่าวล่าสุด จากกลุ่มประชาชนในกลุ่มตลาดหลวงที่ได้ไปเฝ้าสังเกตการณ์ที่หน้าบ้านของท่านหญิงศรีรัตน์ที่จังหวัดราชบุรี ก็ได้พบว่า ปัจจุบันสำนักชีได้ถูกอัปเกรดให้ดูหรูหราขึ้น และท่านหญิงศรีรัตน์ก็ยังคงอยู่ในบ้านของเธอเอง และในขณะนี้เธอก็ไม่ได้บวชชีแล้ว เธอมีผมที่ยาวขึ้น และยังใช้ชีวิตตามปกติ ซึ่งเรื่องนี้เป็นแค่การบอกเล่าจากประชาชนทั่วไปแถวนั้น ยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอยืนยันชัดเจน เพราะประชาชนหลายฝ่ายต่างก็เฝ้ารอการกลับมาของเธอ เรื่องราวดุจดั่งเทพนิยายของพระมเหสีไทยและจุดจบเมื่อครั้นพระมหาวชิราลงกรณ์ได้ทรงหย่าขาดกับท่านหญิงศรีรัตน์พระมเหสีคนที่3ในที่สุดเรื่องราวดุจเทพนิยายก็ต้องจบลงอย่างขมขื่นอีกครั้ง ท่านหญิงศรีรัตน์ซึ่งเป็นพระมเหสีอย่างเป็นทางการของพระมหาวชิราลงกรณ์ ซึ่งเป็นรัชทายาทเพียงพระองค์เดียวในราชบัลลังก์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ครองราชย์มานานกว่าทศวรรษ ท่านหญิงศรีรัตน์ถูกปลดออกจากตำแหน่ง และหลังจากนั้นไม่นานก็มีรายงานว่า เธออาสาที่จะลาออกจากราชวงศ์ไทย และกลับไปสู่รากเหง้าสามัญชนดังเดิมของเธอ โดยใช้ชื่อเดิมว่านางสาวศรีรัตน์สุวดี และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของอนาคตราชินีที่ต้องกระเด็นตกจากบัลลังก์ไปไม่ถึงฝั่งฝัน ทั้งๆที่ทุกอย่างก็ได้เตรียมพร้อม และปูทางเอาไว้อยู่แล้ว การอภิเษกสมรส2ครั้งก่อนหน้านี้ของพระมหาวชิราลงกรณ์ก็ต้องมีจุดจบลงอย่างขมขื่นเฉกเช่นเดียวกัน และเรื่องที่ไม่คาดฝันและจุด ล่มสลายของพระมเหสีคนที่3ก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนแล้วว่า พระมหาวชิราลงกรณ์ทรงหย่าร้างกับพระมเหสีศรีรัตน์ และก่อนหน้านี้ก็ได้มีการจับกุมญาติสนิทของเธอ ซึ่งได้ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตหลายครั้ง ลุงของเธออดีตนายตำรวจใหญ่ พงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ก็ได้ถูกตั้งข้อหารับสินบนในข้อหาขู่กรรโชกและลักลอบขนน้ำมัน รวมทั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และในขณะเดียวกันพี่ชายทั้ง3คนของเธอก็ได้ถูกตั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ และด้วยเหตุผลนี้เอง พระมหาวชิราลงกรณ์จึงขอให้รัฐบาลลบชื่อสกุลอัครพงษ์ปรีชาออกจากสมาชิกในครอบครัวของเธอ แถลงการที่ออกโดยพระราชวังได้ประกาศว่าท่านหญิงศรีรัตน์จะกลับไปบ้านเกิดในจังหวัดราชบุรีเพื่อใช้ชีวิตอย่างสงบ โดยในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มอบเงินจำนวน 200 ล้านบาท เพื่อชดเชยการหย่าร้าง แต่เรื่องนี้หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแค่เพียงตัวเลขเพียงเท่านั้น และเธอก็ถูกพรากลูกชายคนเดียวของเธอ คือพระองค์ทีให้อยู่ในความดูแลของพระมหาวชิราลงกรณ์ สิ่งนี้ทำให้พระองค์สามารถรักษาตำแหน่งราชวงศ์ที่สมควรได้รับ พระองค์ทีได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนท้องถิ่นในเยอรมนี โดยในขณะนั้นได้มีข่าวความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องถึงพระมเหสีคนใหม่ของพระมหาวชิราลงกรณ์ซึ่งกำลังรอขึ้นเป็นราชินีองค์ต่อไป การเปลี่ยนตำแหน่งของท่านหญิงศรีรัตน์มีความสำคัญและมีผลโดยตรงต่อการสืบทอดราชวงศ์ที่ใกล้เข้ามาในอนาคตอันใกล้ มกุฎราชกุมารในขณะนั้นกำลังจะยกระดับพระมเหสีคนใหม่ของพระองค์ ซึ่งกำลังจะกลายเป็น ราชินีในอนาคตของประเทศไทย และในตอนนี้พระองค์ก็ได้รับตำแหน่งพระราชินีของปวงชนชาวไทยแล้ว และในขณะนั้นพระองค์ท่านยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ราชวงศ์ไทยส่วนใหญ่รอดมาได้ในยุคประชาธิปไตยส่วนใหญ่ เนื่องจากปัจจัยหลายประการ ซึ่งยังคงได้รับความนิยม และความคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในขณะนั้น ที่จะไม่ให้มกุฎราชกุมาร กลายเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไป พร้อมกับพระมเหสีผู้ลึกลับคนใหม่ ทำให้หลายฝ่ายภายในราชสำนัก ไม่สบายพระราชหฤทัย การเปลี่ยนแปลงจะส่งผลกระทบต่อการสืบทอดราชวงศ์ในรุ่นต่อไปด้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในราชสำนักไทยยังได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน โดยที่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ลับใกล้ชิด ระหว่างพระมหาวชิราลงกรณ์ กับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นบุคคลที่ไม่ชื่นชอบของราชวงศ์และชนชั้นสูงในกองทัพ ด้วยเหตุนี้เองพระมหาวชิราลงกรณ์จึงไม่เป็นที่โปรดปรานนัก พระองค์โดดเดี่ยวในตอนนั้นและไม่เคยเห็นการสนับสนุนจากบุคคลที่มีอิทธิพลในวัง หลังการรัฐประหารในวันที่ 22 พฤษภาคม ซึ่งกำลังเป็นยุคที่เสื่อมถอย และเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของราชวงศ์กำลังได้ปรากฏขึ้น พระมหาวชิราลงกรณ์จำเป็นที่จะต้องปรองดองกับทหารและชนชั้นสูง และต้องถอยห่างออกจากทักษิณ การสร้างสะพานร่วมกับกองทัพนั้นจะทำให้เส้นทางของพระองค์นั้นราบรื่น และการหย่าขาดจากท่านหญิงศรีรัตน์ก็จะช่วยให้พระองค์นั้นราบรื่นด้วยเช่นเดียวกัน เนื่องจากท่านหญิงศรีรัตน์ไม่เคยได้รับการยอมรับจากชนชั้นสูง เนื่อง จากอดีตที่น่าสงสัยของเธอชนชั้นสูงของไทยหลายคนได้กล่าวว่าพวกเขาจะไม่กราบสาวบาเพราะนี่คืออดีตของเธอ และนี่ก็คือปรากฏการณ์การล้างบางทำความสะอาดวังครั้งยิ่งใหญ่ของพระองค์ก่อนงานสถาปนาเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย เมื่อพระมหาวชิราลงกรณ์ได้รับการสถาปนาแต่งตั้งเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย และได้สถาปนาสุธิดาติดใจเป็นราชินีพระองค์ได้นั่งแท่นราชินีบนบัลลังก์เป็นพระมเหสีเอกงามสมพระบรมราชินี โดยมีเจ้าคุณพระสินีนาฏเป็นสนมเอกพระมเหสีเบอร์สอง เพราะก่อนหน้านี้ก็ได้มีปรากฏการณ์ถอดถอนยศถาบรรดาศักดิ์ของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีแบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นและหลังจากนั้นเพียงไม่ถึงปีเธอก็ได้รับคืนยศถาบรรดาศักดิ์อีกครั้งและได้กลายเป็นผู้ไม่มีมลทินมัวหมองและการกลับมาในครั้งนี้ของเธอก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ และรวมถึงศึกเขย่าบัลลังก์ราชินีก็เกิดขึ้นด้วย ซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าบัลลังก์ราชินีนั้นเริ่มจะสั่นคลอน เพราะในขณะนี้เริ่มมีข่าวลือหนาหูแพร่สะพัดออกมาว่ามีการเขย่าบัลลังก์ราชินีอย่างหนักภายในราชสำนักและสิ่งนี้เองได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับท่านหญิงศรีรัตน์ซึ่งก่อนหน้าที่เธอจะกระเด็นตกจากบัลลังก์นั้น ก็ได้มีข่าวลือแพร่สะพัดเฉกเช่นนี้เช่นกัน เมื่อข่าวบัลลังก์ราชินีเริ่มสั่นคลอนนั้นและเรื่องนี้กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง และมาในวันนี้ก็ได้มีข่าวของท่านหญิงศรีรัตน์ได้แพร่สะพัดออกมาอีกครั้งหนึ่ง จากกลุ่มตลาดหลวงว่าในขณะนี้พิกัดบ้านของเธอซึ่งอยู่ติดกับบ้านสวนส้มทิพย์รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดเพลงปัจจุบันเป็นสำนักชีซึ่งได้ถูกอัปเกรดให้ดูหรูหราขึ้นและเธอนั้นยังคงอาศัยอยู่ในบ้านเหมือนเดิมและในขณะนี้ เธอก็ไม่ได้บวชชีแล้วปัจจุบันผมยาวและใช้ชีวิตตามปกติแต่ไม่ได้ออกมาให้ผู้คนได้พบเห็นซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเป็นแค่เพียงการคาดการณ์ของประชาชน เพราะยังไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอที่ชัดเจนของเธอออกมามีเพียงแค่รูปเก่าครั้นสมัยเธอนั้นยังได้บวชชีอยู่ในบ้านพักของเธอ เมื่อเป็นราชินีตกสวรรค์ชีวิตไม่เป็นดั่งฝันดุจเจ้าหญิงในเทพนิยายเรื่องราวชีวิตที่น่าเศร้าของเธอนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องราวให้พึงระวังกันเอาไว้เมื่อครั้งหนึ่งเคยเป็นที่โปรดปรานเมื่อยามรักน้ำต้มผักที่ว่าขมก็ชมว่าหวานและอะไรก็เกิดขึ้นมาได้และในวันนี้ก็เริ่มมีกลิ่นของศึกเขย่าบัลลังก์ โดยได้โชยฟุ้งส่งกลิ่นคละคลุ้งออกมาจากราชสำนักตำนานราชินีตกสวรรค์นั้นอาจ